มันมืดยังเนี่ย มันมืดหรือยังเนี่ย ฮะ มันมืดหรือยัง มันมืดหรือยังล่ะ หืม มืดหรือยัง ฝนมันตกไหมเนี่ย มาคอยกันเนี่ยฝนตกไหม หืม เสียงดังจังเลยวะ อ่ะ ไปไอ้ดำมันไว้ อ่ะ ไอ้แดงอ่ะ มึงก็ไม่เข้ามาหรอก ได้แล้ววิ่งนี่เลย ไปไหนล่ะ โอ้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 รีบใหญ่เลยด่างรีบใหญ่เลยไม้ มันจะทิ่มคอเอา ไม้ทิ่มคอโบเบพอแล้วโบเบ คนละอันพอแม่จะไปบ้านแล้วมันมืดเนี่ยเห็นไหมมืดแล้วเนี่ย ไม่มีข้าวแล้ว นั่นน่ะไอ้เขียวมันมาจากไหนอีกตัวนั่นน่ะ แม่จะไปแล้วเนี่ยแม่ไปแล้วพอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว แม่ไปบ้านแล้ว นู่นน่ะมากันเป็นแถวเป็นแนวนู่นน่ะมันจะมีไหมนะเนี่ยมันหมดแล้วลูก เดี๋ยวรถเหยียบเอา เยอะจังเลยเนี่ยวันนี้ทำไมเยอะจังเนี่ย หืม หมดโบเบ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  โบเบดูไอ้ดำ มันหมดไอ้ดำมันเลียทำไมเล่า หมดแล้วลูก มันหมดแล้วลูก หมดแล้วแดงโบเบโบเบไปเลยเดี๋ยวรถเหยียบ ไปเดี๋ยวรถเหยียบหมดแล้วลูก หมดแล้วลูก แม่ไม่ซื้ออะไรมาเลยซื้อไม้คนละอันพอ มันหมดแล้วอะทำไงอะ หมดแล้วไม่ไปแล้วเนี่ยฝนลงเม็ดอีกแล้วเนี่ย ฝนลงเม็ดอีกแล้ว มันหมดแล้วลูกมันหมดแล้ว ไอ้ดำมันพูดไม่รู้เรื่องนะบอกหมดแล้วหมดแล้ว ก็มันหมดแล้วไงมันหมดแล้วไง เนาะดังเนาะหมดแล้วเนาะ เนาะ แม่มาตลาดเฉยๆมึงก็ดักกันทุกรอบเลยก็ตายพอดีอะดิแม่ตายพอดี ดักกันแบบเนี้ย บอกที่แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว ลบรถเลย ลบรถเลย ลบรถเลยลบรถเลย ลบรถเลย